ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกับบ้านที่โครงการนี้เลยครับ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ราคาดีเริ่มต้นแค่ 6.99 ล้านทำเลที่นี่นะสุดจะจึ้งอ่ะ
แล้ว
เพราะว่าเดินทางไปไหนก็สะดวกแล้วไม่กี่นาทีเนี่ยถึงสถานีรถไฟฟ้าคูคตด้วยนะ จะเข้าเมืองก็แวะเอารถมาจอดที่จอดแล้วจรก่อนครับ และที่พามาดูที่นี่คือโครงการ Venue ID พหลโยธินรังสิตนะครับ บ้านที่นี่นะเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง ให้คุณยังได้สนุกไปกับการใช้ชีวิตอย่างคลับเฮาส์ที่นี่เนี่ย ก็ออกแบบมาให้สดใสยกเมือง Las Vegas มาไว้ที่นี่เอาใจคนรุ่นใหม่สุดๆ แค่ snap ภาพลงโซเชียลก็คงมีแต่คนถามว่าไปเที่ยวแน่นอน แบบบ้านของที่นี่จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน หลังนี้ใหญ่สุดเลยนะครับ 276 ตารางเมตร ยิ่งใครได้บ้านแปลงมุมนะโหทำแบบนี้ได้เลยอะแล้วถ้าทำสนามหญ้าวางต้นไม้ข้างบ้านนะ บรรยากาศดีแน่ รับกับพื้นที่ semi outdoor ด้านข้างบ้านตรงนี้เอาไว้จิบชายามบ่ายอู้เข้ากันสุด ดูจากนอกบ้านว่ากว้างแล้วเนี่ยพื้นที่ในบ้านคือกว้างสุดๆไปเลยครับ จากตรงพื้นที่ห้องนั่งเล่นไปถึงพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยยาวเป็น L shape ได้เลย built in counter โต๊ะเล็กๆไว้เตรียมอาหารทำเบเกอรี่ตรงนี้ก็ได้ มีหนึ่งห้องนอนด้านล่างมีห้องน้ำในตัวเชื่อมต่อไปที่ semi outdoor ด้านนอกคิดว่าพื้นที่ตรงกลางบ้านชั้นหนึ่งใหญ่แล้วมาดูห้องครัวซะก่อน
ถ้าคิด
ให้พื้นที่มาเยอะจัดฟังก์ชันได้ครบต่อเติมเองได้เพราะว่าลงเสาเข็มไว้ให้แล้ว ขึ้นมาดูชั้น 2 กันบ้างกับ Family Area ตรงนี้ถูกปรับเป็นพื้นที่ทำงาน ถ้าหากมีสมาชิกหลายคนทำผนังกระจกเพิ่มได้อีกหนึ่งห้องเลยนะครับ แต่ที่ได้เลยคือห้องใหญ่ Master Bedroom ห้องนี้ครับ ใหญ่จริงนะ คือมีห้องเล็กให้นั่งทำงานส่วนตัวในห้องนอนตัวเองไปอีก ส่วน Walk-in Closet ก็มีให้1 area กว้างๆเชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนห้องนอนที่ 2 และ 3 เนี่ยไม่แย่งกันแน่ครับ เพราะว่าแต่ละห้องนี่มีพื้นที่ใหญ่มาก มีที่เหลือให้วางโต๊ะวางโซฟาของตัวเองได้อีก เป็นส่วนตัวกับห้องน้ำที่แยกให้ทุกห้อง ส่วนพื้นที่ส่วนกลางในคลับเฮาส์นี่ก็มีทั้งฟิตเนส co-working space kids room ให้ได้เอาใจทุกคนตอบรับทุกวัยเลยครับ และยังมีสวนส่วนกลางด้านในโครงการขนาดใหญ่ จะเดินเล่นหรือนั่งพักผ่อนในวันชิลๆก็เหมาะครับ เสิร์ฟมาขนาดนี้แล้วใครกำลังมองหาบ้าน
ต้องมาที่ VenueidPhaholyothinRangsit นะครับ